วิธีการสมัครสมาชิกบริษัท T1 Team ผ่านลิ้งค์ผู้แนะนำนะครับ หลังจากที่เราได้รับลิงก์สมัครจากผู้แนะนำนะครับ พอเราคลิกที่ลิงก์นะครับ ระบบจะพามาที่หน้านี้นะครับ ให้เรามา คลิกที่ สมัครสมาชิกสีฟ้านี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราไป ติ๊กที่รูปภาพสินค้า ตัวที่เราต้องการจะเลือกซื้อนะครับ ต้องติ๊กเลือกสินค้าก่อนที่จะกรอกข้อมูลนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เราก็จะเห็น วิธีการ รับสินค้านะครับ จะให้บริษัทจัดส่งหรือว่าจะไปรับเองที่ บริษัทนะครับถ้าเราเลือกจัดส่งนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ด้านขวามือนี้นะครับ เราก็จะเห็น ลิสต์รายการที่เราได้เลือกไป ติ๊กไปที่รูปเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ เราจะเห็น ค่าจัดส่งโชว์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ รวมอยู่เขาจะคำนวณให้เลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยน นะครับจำนวน การสั่งซื้อได้นะครับ มาติ๊กที่เครื่องหมายสามเหลี่ยมด้านหลังนะครับ เพิ่มหรือลดได้นะครับ หรือนะครับ เราจะ ยกเลิกสินค้าบางตัวนะครับ เราก็ไปติ๊กที่เครื่องหมายกากบาท หน้าสินค้าตัวที่เราจะยกเลิกนะครับ อ่าแล้วเราก็สามารถขึ้นไปเลือก เพิ่มเติมได้นะครับ ไปติ๊กที่รูปแล้วก็ ลิสต์รายการก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็สามารถปรับเปลี่ยน ได้นะครับ ตรงนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับว่า ใน ระบบเนี่ยครับจะโชว์นะครับ ค่าขนส่ง คะแนนรวมของยอดสั่งซื้ออ่า รายการที่เราสั่งซื้อทั้งหมดนะครับทำให้เรารู้ว่าเรา สั่งซื้อไปกี่คะแนนนะครับ ยอดรวมที่เราต้องจ่ายนะครับ รวมค่าขนส่งแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้มากรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ ตรงนี้นะครับก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ ตรงไหนนะครับ ช่องไหนที่มีเครื่องหมาย ดอกจันสีแดงนะครับ ต้องใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนถูกต้องนะครับ ไม่งั้น ระบบจะไม่สามารถให้ เรา สมัครผ่านไปได้นะครับ อ่านะครับ ก็ช่องข้างหลังนะครับ เห็นไหมครับ ช่องเล็กๆนี่ครับ เราสามารถเลือกนะครับ เลื่อนลงมาเพื่อเลือกว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ ค่าคอมมิชชั่นอย่างเงี้ยนะครับ เราจะเลือกเป็น transfer to bank หรือ transfer to e-cash นะครับ เราก็เลือก ไปนะครับ พวกคำนำหน้าอะไรต่างๆนะครับ ก็ไปติ๊กด้านหลังนะครับ เลือกแล้วก็ นะครับใส่ให้ครบถ้วนนะครับ เพศชื่อนามสกุล ชื่อทางธุรกิจนะครับ ตรงนี้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ วันเดือนปีเกิดก็มาติ๊กเลือกนะครับ ปีคศนะครับ หลายคน จำไม่ได้ว่าถ้าเป็นพศจะเปลี่ยนไปเป็นคศเนี่ยนะครับ ก็เอาพศลบห้าสี่สามนะครับ ก็จะ เป็นคศนะครับ สัญชาติเลขที่บัตรประชาชนโทรศัพท์ตรงนี้ต้องถูกต้องนะครับ สำคัญมากนะครับ อีเมล ไลน์ Facebook ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ แต่ใส่ก็ได้นะครับ ข้อมูลธนาคารนะครับ ก็มาเลือกนะครับ ธนาคารที่เราจะ รับคอมมิชชั่นนะครับ สาขาธนาคารก็ใส่ไปนะครับ รหัสสาขาธนาคารนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจำไม่ได้ก็พิมพ์ ชื่อสาขาธนาคาร ของเราไปนะครับ เลขที่บัญชีใส่ให้ถูกต้องนะครับ ชื่อต่างๆตรงนี้นะครับ ก็เช็คความถูกต้องให้ดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาใส่ที่อยู่นะครับ ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับ เราก็ใส่ที่อยู่นะครับ ส่วนจังหวัดและ ตำบลอำเภอนะครับ เรามาเลือกเอานะครับ ไม่ต้องพิมพ์นะครับ เลือกเอาว่า เราอยู่จังหวัดไหนนะครับ ที่อยู่จัดส่งสินค้านะครับก็ นะครับ ถ้าเป็นที่เดียวกับที่อยู่ตามบัตรประชาชนเราก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องกรอกใหม่นะครับ แต่ถ้าคนละที่กันก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ แล้วก็กรอกใหม่นะครับ ผู้รับผลประโยชน์นะครับ ตรงนี้เราก็จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากใส่ให้ใครเราก็ใส่ไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ อ่าตรงนี้เลื่อนมานะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ช่องทางการชำระเงินนะครับ อันนี้นะครับก็มีอยู่สองช่องทาง จะมี คิว อาร์ Payment หรือ Credit Card นะครับ ถ้าเราเลือก คิว อาร์ Payment นะครับ ทุกครั้งที่เราเลือกเสร็จนะครับ ก็ต้องมากดบันทึกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะมี คิว อาร์ Code ขึ้นมาให้เราสแกนจ่ายเงินนะครับ จ่ายเงินเสร็จก็เสร็จเลยนะครับ รอรับสินค้าได้เลย ไม่ต้อง ส่งสลิปอะไรไปให้บริษัทนะครับ อ่า credit card ก็ทำนองเดียวกันนะครับ ก็ ใส่ credit card แล้วก็กดบันทึกนะครับ กดบันทึกเสร็จก็ไปกรอกข้อมูล credit card พอระบบตัด บัตร credit card จ่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รอรับสินค้าได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราจ่าย เงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านระบบก็คือ รอรับนะครับ เดี๋ยวระบบจะส่ง รหัสสมาชิกของเรามาให้นะครับ เราจะได้รับรหัสสมาชิกทันทีนะครับ เราก็สามารถล็อกอิน เอารหัสสมาชิกของเรานะครับ ล็อกอินไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วัน ทีม ดอท เน็ต นะครับ Member นะครับ โดยใช้ password เป็น สี่ ตัวท้ายบัตรประชาชนของเรานะครับ พอล็อกอินเข้าไปก็ เราก็เข้าไป แก้ไข password ของเรา ได้ในระบบนะครับ อันนี้ก็เป็น เสร็จเรียบร้อยนะครับ การสมัคร สมาชิกบริษัท T1 Team โดยผ่านลิงก์สมัคร